ชื่อเรื่อง นางรำในความมืด ในโรงเรียนแห่งหนึ่งที่มีชื่อเสียงด้านการสอนนาฏศิลป์ มีห้องนาฏศิลป์ที่ถูกลืมเลือนและถูกทิ้งร้างอยู่ในส่วนที่ลึกที่สุดของอาคาร โรงเรียนแห่งนี้มีประวัติศาสตร์ยาวนานและมีเรื่องเล่าสยองขวัญเกี่ยวกับนางรำที่เคยมีชีวิตอยู่ในอดีต เธอเป็นนักนาฏศิลป์ที่มีพรสวรรค์ แต่วันหนึ่งเธอถูกฆ่าในห้องนาฏศิลป์ขณะฝึกซ้อม โดยไม่มีใครรู้ว่ามีใครทำร้ายเธอ คืนหนึ่งกลุ่มนักเรียนปีสุดท้ายได้แอบเข้ามาที่โรงเรียนเพื่อท้าทายความกล้า พวกเขาตัดสินใจที่จะมาที่ห้องนาฏศิลป์ที่ถูกทิ้งร้าง เพื่อพิสูจน์ว่าเรื่องเล่าเหล่านั้นเป็นเพียงตำนาน เมื่อพวกเขาเข้ามาในห้องนั้นก็พบกับบรรยากาศอันเงียบสงัดที่ทำให้รู้สึกถึงความเย็นยะเยือก และกลิ่นอับของความเศร้าหมองที่เต็มไปด้วยอดีต ทันใดนั้นเสียงดนตรีนางรำเริ่มดังขึ้นในความมืด เสียงสะท้อนของระนาดและฆ้องทำให้พวกเขาหวาดกลัวเสียงเพลงยิ่งชัดเจนขึ้นเรื่อยๆพร้อมกับเสียงแผ่วเบาของผีที่พูดว่า มึงออกไป เสียงโซ่ที่ถูกกลากอยู่บนพื้นทำให้พวกเขาขนลุก ขณะที่พวกเขาพยายามจะปิดหูและวิ่งหนี แต่ก็ยังมีเสียงเดินของใครบางคนที่ดังอยู่ใกล้ๆ หนึ่งในนักเรียนชื่อ เจมส์ที่เป็นคนกล้าหาญที่สุดพยายามให้กำลังใจเพื่อนๆและเริ่มต้นที่จะค้นหาที่มาของเสียงนั้น แต่เมื่อเขาหันไปมองที่มุมห้อง เขากลับเห็นเงาร่างของนางรำที่อยู่ตรงนั้น ขณะที่มันเริ่มหมุนคอออกมาให้เห็นใบหน้าที่ซีดเซียวเต็มไปด้วยความเศร้า เธอต้องการอะไร เจมส์ถามเสียงสั่นเสียงนั้นตอบกลับมาว่า มึงออกไป มึงต้องจ่ายราคา นางรำเริ่มขยับตัวไปมาราวกับกำลังรำอยู่แต่กลับมีความน่ากลัวที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด เพื่อนๆของเจมส์เริ่มรู้สึกหวาดกลัวและตัดสินใจว่าจะต้องออกไปจากห้องนั้น แต่เมื่อพวกเขาพยายามจะเปิดประตู กลับพบว่าประตูถูกล็อกอย่างแน่นหนา เสียงหัวเราะที่แฝงอยู่ในเสียงเพลงเริ่มดังขึ้น พวกเขารู้สึกได้ถึงความสยดสยองที่เข้ามาใกล้และเริ่มเก็บตัวซ่อน ขณะที่พวกเขาหลบอยู่ใต้โต๊ะเสียงโซ่ลากไปมาเสียงฝีเท้าเดินเข้ามาใกล้ๆพวกเขาต้องพยายามเก็บเสียงหายใจให้เบาที่สุด เสียงของนางรำค่อยๆเข้ามาใกล้และพวกเขาก็เห็นว่าเธอกำลังขี่คอของใครบางคนอยู่ เสียงที่ได้ยินทำให้พวกเขาเริ่มตื่นตระหนก ฉันจะไม่ปล่อยพวกมึงไป เสียงของนางรำดังขึ้นอีกครั้งทำให้เจมส์และเพื่อนๆรู้สึกเหมือนถูกห้อมล้อมด้วยความกลัวในความมืด สุดท้ายเมื่อเสียงเพลงเริ่มเงียบลง เสียงของนางรำก็ได้ยินแผ่วเบาลง และประตูห้องก็เปิดออกอย่างกระทันหัน พวกเขาจึงได้โอกาสวิ่งหนีออกไป โดยไม่มีใครหันหลังกลับไปมองห้องนาฏศิลป์อีกเลย เรื่องราวนี้กลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันในโรงเรียน ทุกคืนที่มีเสียงเพลงดนตรีที่แปลกประหลาดและเสียงโซ่ ก็จะมีนักเรียนใหม่เข้ามาที่ห้องนาฏศิลป์เพื่อลิ้มลองความกลัวครั้งใหม่ ขณะที่นางรำยังคงรอคอยการล้างแค้นในความมืด จบบริบูรณ์